เพลี้ยไฟไรแดงลงตายไม่มีกวนครับที่แรกตอนเนี้ยมันเป็นการถูกนะพอผมฉีดปั๊บมันออกมาใบสวยเลยฮะฉีดได้อาทิตย์เดียวเนี่ยใบออกมาสวยมากเลยผมชอบถูกใจเลยแหละมาดูหลายคน
พี่เอาตัวแมกม่ามาผสมยาฆ่าแมลงฉีดทุเรียนแล้วเป็นยังไงมั่ง
อ๋อดีครับเพลี้ยไฟไรแดงลงตายไม่มีกวนครับไรแดงเนี่ยต้นนู้นน่ะ ตายคาใบเลยแต่ต้นเนี้ยตังก้อนเพลี้ยไฟไรแดงลงเนี่ยผมไม่จักเอาเลยซื้อยาท้องตลาดมาต้องสั่งแมกม่ามาใช้แล้วเป็นรูปดีเลยครับใบสวยเลยที่แรกต้นเนี้ยมันเป็นการถูกนะพอผมฉีดปั๊บมันออกมาใบสวยเลยฮะฉีดได้อาทิตย์เดียวเนี่ยแมกม่ากับลาวาปั๊บมันจะเป็นออกมาดีงี้เลย
เออ แมกม่าพี่ใช้กี่ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ ยี่สิบลิตรก็ใช้ช้อนกินข้าวฮะ
ช้อนกินข้าว
ครับ
แมลงนี่ตายดีเลยเหรอ
ตายตาย
ไม่ใช้แมกม่าแต่ฉีดทั่วๆไปเนี่ย
ไม่ค่อยอยู่ครับเพราะว่ายาอื่นฉีดไม่ค่อยอยู่
ต้องเอาแมกม่าบวก
ครับ ไอ้แมกม่าก็ใส่ไป หน่อยนึงแล้วก็ไอ้ลาวานี่ใส่ไปหน่อยแล้วก็ผสมคนกันให้เข้าแล้วก็ใส่ถังฉีดก็แค่ฉีดให้เป็นฝุ่นฝุ่นฝุ่นรอบต้นใครเห็นผมฉีดนี่งงอ่ะ
อันนี้คือผสมยาฆ่าแมลงด้วยใช่ไหม
ใบออกมาสวยมากเลยผมชอบถูกใจเลยแหละใบออกมาดีมากเลยมาดูหลายคนเขามาดูว่าเอ๊ะทำไมมันออกมาสวยจริงผมพูดให้เขาฟังอ่ะเขาว่าเอ๊ะทำไมใบมันออกมาดีจริงอะไรจริง
แมลงไม่กินเลยนะ
แหมไม่มีเลย
อืม